สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สองร้อยแปดสิบสี่นะคะ กลับบ้านก่อนนะ ลาน้องอ้วนค่ะ เมื่อคืนน้องอ้วนก็ให้เลขนะคะ ให้เลขมาสามตัว น้องอ้วนไปบอกว่าให้ทุกๆท่านไปซื้อลอตเตอรี่นะคะ ปรากฏว่านะคะ น้องอ้วนให้เลขมาสามตัว แต่ว่าถูกไปสองตัว อีกตัวนึงไม่ถูกนะคะ น้องอ้วน งวดหน้าน้องอ้วนให้เลขใหม่นะ น้องอ้วนให้เลขกับท่านผู้ชมเกือบจะถูกแล้วนะ ถูกตั้งสองตัวนึงเนี่ย น้องอ้วนให้ศูนย์ แล้วก็สอง แล้วก็หนึ่ง ถูกเลขศูนย์กับเลขหนึ่งนะคะ น้องอ้วนคะ น้องอ้วนมารอใครคะ ที่มุมห้องเนี่ย อืม ง่วงนอนใช่ไหมลูก น้องอ้วนบอกว่าง่วงนอนครับ น้องอ้วนจะนอนแล้วครับ อืม น้องอ้วนขอโทษนะครับ ที่บอกเลขไปไม่ถูกนะครับ แต่ยังไงยังไงก็ถูกทั้งสองตัวแน่ น้องอ้วนไม่ใช่เจ้าพ่อนะครับ น้องอ้วนคะ วันนี้เป็นไงมั่งคะ อืม น้องอ้วนไปหาพ่อยังวันนี้ โอ้โห หน้าตาสดใสขึ้นมาทันทีเลยนะคะเนี่ย น้องอ้วนหน้าตาสดใสเลย ไม่พูดไม่จาเหรอครับวันนี้ อืม ผมง่วงอะครับ ผมอยากจะนอนครับ ผมง่วงนอนเต็มทีแล้วครับ ผมขอพักผ่อนหน่อยครับ วันนี้ทั้งวันผมไปเดินเล่นข้างหน้าผมเมื่อยแล้วครับ ผมก็แอบไปหาพ่อผมด้วยครับ เขาบอกว่าเมื่อกลางวันนะคะ เขาก็ออกไปหาพ่อของเขานะคะ กลับมาก็ตอนค่ำๆ เย็นๆแล้ว เขาก็เลยง่วงนอน อยากจะกลับมานอนค่ะ เวลาน้องอ้วนนอนนะคะ น้องอ้วนจะนอนที่โซฟา โดยมากน้องอ้วนจะชอบนอนบนโซฟาที่เป็นเก้าอี้อะค่ะ เก้าอี้สองตัว สามตัว สี่ตัวที่อยู่ที่ใต้ที่พักนะคะ เป็นที่นอนของน้องอ้วนหมดเลย น้องอ้วนจองทุกตัวเลย จะเห็นได้ว่าน้องอ้วนไปนอนตรงโน้นมั่งตรงนี้มั่งนะคะ ก็จะมีน้องๆนะคะ ที่พักอยู่ในที่พักแห่งนี้นะคะ เมื่อน้องๆกลับมานะจากข้างนอก น้องๆไปเจอน้องอ้วนปุ๊บ ดีใจค่ะ เข้ามาหาน้องอ้วน เข้ามาทักน้องอ้วน แล้วก็บอกน้องอ้วนว่าขอถ่ายรูปหน่อยนะ แล้วปรากฏว่าน้องคนนั้นเขาก็ถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปน้องอ้วน ดิฉันก็ถามว่าถ่ายไปทำอะไร เขาบอกว่าถ่ายไปลง ติ๊กต็อก ค่ะ เขาก็ทักทายน้องอ้วน เขาบอกว่าน้องอ้วน อ้วนจังเลย ตัวกลมดิกเลย น่ารัก ผู้ชายนะคะที่มาถ่ายรูป ก็อย่างที่ดิฉันบอกนะคะว่า ผู้ชายนะคะ ถ่ายรูปลง ติ๊กต็อก นะคะ สาวๆ มาติดตามเต็มเลย กลายเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะคะสำหรับคนที่โสดนะคะ จะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ ถ้าสนใจนะคะ เลี้ยงแมวนะคะ เลี้ยงแมวแล้วถ่ายรูปแมว รูปแมวของเราเองก็ไปลง ติ๊กต็อก ไปลง ไอ จี ไปลง Instagram หรือลง Facebook นะคะ สาวๆก็เข้ามากดไลค์ กดแชร์กันนะคะ สาวๆชอบค่ะ น้องแมวเป็นสัตว์น่ารักนะคะ สาวๆที่ชอบแมวหรือว่าคนที่ชอบแมวเนี่ย ก็จะเข้ามาดูนะคะ สังเกตไหมคะว่าในบรรดา ติ๊กต็อก อะค่ะ แมวเนี่ยเยอะมากนะคะ มีแมวน่ารัก มีแมวที่น่ากลัว <laughs> แต่โดยมากจะเป็นแมวน่ารักนะคะ แมวก็จะขี้อ้อน แต่ละตัวขี้อ้อนหมดเลยนะคะ น้องอ้วนขี้อ้อนไหมคะ น้องอ้วนขี้อ้อนหรือเปล่า น้องอ้วนบอกว่าผมไม่ชอบขี้อ้อนนะครับ แต่บางครั้งบางอารมณ์ผมก็ชอบคลอเคลียบ้างเหมือนกัน แล้วแต่อารมณ์ของผมครับ แต่ผมก็ต้องการความรักด้วยนะครับ ผมอยากให้ทุกๆคนรักผมนะครับ รักผมเอ็นดูผมนะครับ เหมือนที่ผมได้รับอยู่ทุกวันนี้นะครับ ผมก็ขอบพระคุณทุกๆคนมากนะครับ ที่เมตตาผมนะ แต่ละคนนะคะก็เมตตาน้องอ้วนกันทุกคนเลย วันนี้นะคะ แม่นะคะ เอาอาหารไปฝากไว้ให้กับยามรักษาการนะ ไว้ให้น้องอ้วนได้กินอาหารนะคะ น้องอ้วนนะกินอาหารนะ แม่ซื้ออาหารมาให้นะคะ ว่าจะเอาให้ตั้งหลายวันแล้วนะคะ พอดีว่าไม่ได้เข้ามา วันนี้ก็เลยถือโอกาสนะคะ เอาอาหารไปให้น้องอ้วนนะ ไว้ให้น้องอ้วนได้รับประทานนะคะ แล้วก็แม่ก็จะกลับก่อนนะคะ ค่อยเจอกับน้องอ้วนใหม่คราวหน้านะ น้องอ้วนเป็นไงบ้างคะ เออ สดชื่นขึ้นมาแล้วใช่ไหมล่ะ ตาโตขึ้นมาแล้ว ดีไหมคะ น้องอ้วนชอบรสอะไร ชอบรสทูน่า หรือว่ารสอะไร รสอะไรมั่ง รสปลาแซลมอน รสอะไรอีก รสกุ้ง รสอะไรอีก รสปลาทู มีไหมรสปลาทู ไม่มีนะคะ รสปลาทูนะ มีปลาแซลมอนนะคะ แล้วก็ ทูน่านะ โดยมากนะคะ อาหารของน้องแมวนะคะ ก็จะมีอาหารเม็ด แล้วก็อาหารเปียกนะคะ แล้วก็พวกสติ๊กนะคะ ก็คือขนมทานเล่นของน้องแมวนั่นเองนะคะ น้องแมวน้องอ้วนเป็นเด็กน่ารักนะ ถึงเวลาเขาก็เดินนะคะ เดินไปรับประทานอาหารนะคะ อาหารของเขาจะอยู่ที่ป้อมยามนะคะ เขาก็เอ่อคนที่อยู่ในที่พักเนี่ยค่ะ เดินผ่านไปผ่านมาก็เอาอาหารไปให้น้องอ้วนนะคะ ไปใส่ไว้ในจาน น้องอ้วนพอถึงเวลานะคะ เขาก็เดินไปรับประทานอาหารนะคะ เขาก็รู้นะคะว่าอันไหนอยู่ตรงไหนนะ เวลาจะขับถ่ายก็มีที่มีทางนะคะ น้องอ้วนเป็นเด็กดีมากๆนะคะ น้องอ้วนครับ น้องอ้วนกี่ปีแล้วเนี่ย รู้ไหม อายุของน้องอ้วนเท่าไหร่แล้ว อืม ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ผมรู้แค่ว่าตอนนั้นน่ะ ผมโดนรถชนแล้วก็คุณพ่อเขาไปเอาน้องอ้วนมาจากถนน แล้วก็คุณพ่อก็มาเลี้ยงน้องอ้วนเอาไว้ น่าจะสักประมาณ สองสาม ปีได้แล้วมั้งครับ น้องอ้วนก็ไม่ทราบว่าน้องอ้วนอายุเท่าไหร่แล้วครับ อืม เอาอีกแล้วเหรอน้องอ้วน น้องอ้วนชอบนอนบนเก้าอี้อีกแล้วนะครับ น้องอ้วน นอนสบายใช่ไหมล่ะ ไม่สนใจใครเลย นี่เก้าอี้ตัวไหนเนี่ย อ๋อ น้องอ้วนหันมาดูหวอ สวัสดีค่ะน้องอ้วนขา ขอถ่ายรูปหน่อยนะ รบกวนเวลานอนของน้องอ้วนหรือเปล่าคะ ถ่ายรูปน้องอ้วนมาให้ท่านผู้ชมดูหน่อยนะคะ น้องอ้วนขา อ้วนขา ให้ถ่ายไหม อ้วนจะนอนเหรอ จะนอนเหรออ้วน อือหือ ดูทำหน้าเขาสิ อ้วน โอ้ อ้วนลุกแล้ว โอ้ อ้วน อ้วนง่วง <laughs> จะนอนอย่างเดียวเลยอ้วนเรา นะคะ ตรงนี้แหละค่ะที่น้องผู้ชายที่บอกว่า เอ่อ เมื่อคืนนะคะ ที่เขามากลับมาจากข้างนอกนะคะ น้องผู้ชายสองคนกลับมาถึงเขาก็ ก็เขาหาใหญ่เลยนะคะ ดิฉันก็มองว่าเขาหาอะไร อ๋อ เขาบอกว่าเหมียวอยู่นี่เอง เหมียวอยู่นี่เอง แล้วก็เขาเข้ามาถ่ายนะคะ เขาบอกว่าขอถ่ายรูปหน่อยนะ อ้วนได้ถ่ายไหม อ้วนนอนนิ่งๆให้เขาถ่ายเลยค่ะ เขาบอกว่า ถ่ายอ้วนไปลง ติ๊กต็อก ครับ <laughs> เขาบอกว่าเขามาหาอ้วนทุกวันเลย เขาถ่ายรูปลง ติ๊กต็อก ทุกวันเลย อ้วนก็เป็นดาราดังเลยนะคะ อ้วนครับ มีคนติดตามอ้วนเยอะแยะเลยนะครับ อ้วนรู้ไหม อ้วนเป็นดาราหน้ากล้องแล้วนะ นะอ้วนนะ เพราะฉะนั้นน้องอ้วนก็ เป็นเด็กน่ารักนะครับ ยังไงก็ติดตามน้องอ้วนนะครับ น้องอ้วนจะมาหาใหม่นะครับ อี พี นี้ก็ขอ ขอบพระคุณทุกๆท่านมากนะคะ ก็ไม่มีอะไรนะคะ อ่า เอารูปน้องอ้วนมาให้ดู แล้วก็มาทักทายกับท่านผู้ชมผู้ฟังนะคะ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ โปรดติดตามนะคะ ช่อง Sit_Nuts Channel ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะคะ อี พี หน้าก็จะเป็นเนื้อหาวิชาใดหรือว่าสาระดีๆเรื่องใดๆนะคะ หรือว่าจะเป็นเรื่องของน้องแมวนะคะ ก็โปรดติดตามกันนะคะ ทุกๆท่าน อี พี นี้ก็ขอกราบสวัสดีนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try to Fix it. Love, love, love. I wanna be strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong. But I'll change it, change it. Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert, I can look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow, grow the hanging gardens of Babylon. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but we'll change it, change it. I would like to tell you mine and my street. I would like to go with you into the stream. Please don't deny your love makes me.